สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีสุโขสุขคนนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิงมาชม รถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ไงที่ผ่าน
คูโบต้านะครับ ไถนาหุดพี่น้องไถนาหุด
มาจากนั้นตัก
ถวิลฟางทอง มาเบิ่งเพิ่นสิหุดหน้าไว้นะครับพี่น้อง ไถกบเพียงไว้นะครับ พอโหดโหดลั่นลั่นครับ
เจ้าท่านตั้งผ่านอยู่
อืม ดี เอช สองสี่หก เอฟ อ่าผานที่ไถลึกยังแกนโลกล่ะพี่น้องโอ้ย ผานหกนะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ อ่าแนมเบิงก็น่าจะ ข้อไถได้อยู่อ่า ก็บ่แห้งเท่าไรครับ เอาเดี๋ยวเพิ่นปรับผานใหม่ก่อนว่าซั่นบ่ทันได้ตั้งผาน
ใจได้ท่านตั้งอยู่
เออเอา โอ้เขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่ครับ อืมจวดจวดดีอยู่ โอ้โห นี่ ได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้องครับ หาสิบแรงมาครับ ไถกบเฟี้ยงไว้นะครับ ไถหน้าเพิ่นนี่หอดยามน้ำมามันก็ มา มาหลายนะครับ ต้องไถไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ไถเปิดนะครับไถเปิด แต่ว่าเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ไถรอบคันแท้ตีนคันแท้ซะก่อนนะครับ เพราะว่า ร่องมันลึกนะครับ ก็เลยต้องไถกบไปเลยนะครับ ไถกบเข้าหาคันแท้เลย อ่าร่องขอบคันแท้มันลึกนะครับ โอ้เสียงนี่โหดมากๆเลยพี่น้อง อ่าถวิลฟางทองครับ ผู้ใดสนใจสิใช้บริการ เครื่องอัดเฟียง เครื่องอัดฟางนะครับก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับถวิลฟางทอง หมู่สี่ บ้านหนองกรุงตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมสิลงไว้ ในคลิปให้พี่น้องผู้ใดสนใจแถวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แถวตำบลภูเงิน ตำบลศรีวิไล ตำบลนาโพ อ่าผู้ใดสนใจก็ โทรไปหาเพิ่นได้ครับไปจับไปจองได้ เครื่องอัดฟาง อ่าถวิลฟางทอง บ้านหนองกรุงเฮานี่ล่ะ อ่าเมื่อนี้มาชม รถไถหมด โอ้ อ่าเป็นจังได เออเอา ดินเหนียวนะครับ อ่าดินเหนียวดินท่ามดินท่มเฮา อ่าอยากแข็งจังหน่อยอยู่ อืมเอา อืม อ่า บ่ถือใจเท่าไรครับ อ่าถอยเอาไหมครับถอยเอาไหม นี่มองนี้บ่เข้า โอ้ดินแจนดินแข็งดินแจนครับ อ่า สิละดินท่มพี่น้อง เออ โอ้ พ่อเพิ่นนี่โหดมากครับ โอ้ฝุ่งดงๆเลยขี้ไทย ดินอยากออกแข็งอยากออกแกนอยู่พี่น้องนะครับฝนตกใส่ถือเดียวนะครับ อ่าคันฝนตกมาใส่จักเทื่อนึงนี่น่าจะไถแบบ นิ่มๆนะครับ โอ้อันนี้ดินอยากแข็งอยากแก่นอยู่นะครับ แต่ว่าก็พอไถได้นะครับพี่น้อง พอเป็นดินท่มนะครับ เบิ่งห้อยรถเกี่ยวนี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ดินยังขาวเคลืนเคลนอยู่พี่น้อง นะ อืมรถอยากเป๋จักหน่อยอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้นี่ถือว่า ไถเข่าจักหน่อยอยู่นะครับ เพราะมันดินมันแก่นแห้ง ขนาดผ่านไม่ได้พี่น้อง นะครับ รถไถเฮานี่ก็ได้ ได้สองฝนนะครับได้สองฝน อืมโอ้ แข็งครับพี่น้องแข็ง ให้เทิงไถได้บ่เนาะให้เทิง
บ่สู่เพียง
นะ บ่สู่เฟียง ปรับจังไดให้มันสู่เฟียง อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนขยับหูกันนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่หูนอกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนใส่ เป็นเขาขยับเขามาเป็นหูในนะครับ มันจะ เอียงหลายกว่าเก่านะครับ ใบผานก็สิบ่ต้านเท่าใด แต่ว่าใส่หูนอกนี่ ใบผานเฮานี่มันต้านเกินไปนะครับ มีสองระบบพี่น้องมีสองระบบ อ่า อยู่ที่เฮาละสิเลือกใส่กับหน้างานเฮานะครับหน้างานหน้าดินเฮานี่ละดินแข็งดินอ่อนพี่น้อง
ก็ติดว่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องขยับหูมาใส่ มาใส่หู ข้างในบาทนี่ เบิ่งว่ามันสิเป็นช่วงไหนวะนะครับ ว่าหันมันต้านโพดพี่น้อง ใส่หูนอก ฐานที่ต้านดินโพด เอา เอาเข้าท่าก็เก่าครับบาดนี้ นะครับ ว่าหันมันต้าน ดินเกินไปนะครับผ่าน รถจนเอียงไทแล่นะครับพี่น้องครับ อ่าเพราะว่าดินนี่มันแก่นนะครับดินดินเหนียวท่มเฮา ถือฝนเทือเดียวนะครับ โอ้บาดนี้ได้การครับพี่น้องครับ รถกะส่งโตดีกว่าเก่าหลาย คล้องรถเกี่ยวครับคล้องรถเกี่ยวหลบซะก่อน รถเฮามันเต้นนะครับ นี่แหละโตเฮ็ดให้ซีนแตกซีนหัวกะห้อยรถเกี่ยวนี่ละ พี่น้อง ยามเฮาไถกันมันอันนี้แห้งเฮากะ ใส่ผานหน้าดันหลบซะก่อนนะครับ วันนี้โยกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ห้าสิบแรงมา เออแจ่มเลยบาทนี่ สี่สูบ Direct Injection บ่มีเทอร์โบนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีนะครับ ร้อยห้าห้านิวตันเมตรนะครับแรงบิด น้ำหนักตันครึ่ง ผ่านหกใบนะครับ ไถหุด ไถกบเฟี้ยงกบหญ้าไว้พี่น้องขาหญ้าจักหน่อย อยู่กับถวิลฟางทอง L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สมบัติดั้มซิ่งก็ มา จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ้งได้ชมกันนะครับสำหรับรถไถ คูโบต้านะครับ โอ้ เสียงทอเพิ่นนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลั่นลั่นเลย อ่ะธรรมดาครับ ฝนฟ้าก็ตกทีเดียวนึงเนาะครับ ไถได้สักนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่าเขาเนี่ยห้ามเนี่ยธรรมดาพี่น้อง เพราะว่าเขา ไถกบเฟี้ยงไว้นะครับเขาก็สิได้ไถอีกอยู่เนาะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับลาพาจากกันสักนิดสักก่อนพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมนะครับพี่น้องครับ โศกโศกหมานหมานกันสุขุสุขคนพี่น้อง ลากันสักนิดแหละครับ